Beer gardens started as trees planted above beer cellars long ago.
นิตยสาร European Heart Journal เปิดเผยว่า
Everywhere you look, there is an offer promoting the cheap sale of alcohol.
นักวิจัย ชาวสหรัฐ ได้ติดตามชายจำนวน
Punters heading out for the evening are welcomed by signs alerting them to happy hour to introduce laws that will make it illegal for alcohol to be sold for less than the VAT and duty paid on them.
1,818 คนที่รอดชีวิต จากอาการหัวใจ วายระหว่างปี 2529 ถึง ปี 2549 โดยนักวิจัยคอยเก็บข้อมูลด้าน สุขภาพ
A night out for many begins at home with
และวิถีชีวิตของผู้เป็นโรคหัวใจ พร้อมเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการรับประทานอาหารและการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
Traditional Bavarian food.
ทุกๆ 4 ปี
So the deal is to get your order,
ผลวิจัย พบว่าผู้ชายที่ดื่มเครื่องดื่ม
put it on a tray.
Store's owner, Tony Moore,
แอลกอฮอล์ในปริมาณปาน กลาง เป็นประจำ
believes it's time the government stepped in.
ห ลังจากที่เกิดอาการหัวใจกำเริบครั้งแรก
New legislations would make a weak can of local pence,
ในปริมาณ 22.9 กรัม ต่อวัน
and a litre of vodka would set you back just over £10.
ซึ่ง เท่ากับการดื่มไวน์2 แก้ว ห รือเบียร์ 2 กระป๋อง
Stuart Seymour runs a popular bar in Southampton
ชายเหล่านี้จะมีอัตราการเสีย
and believes
ชีวิตจากโรคหัวใจ
a higher price could deter some from binge drinking, which would lower crime rates and the number of people.
น้อยกว่าผู้ไม่ ดื่มแอลกอฮอล์ถึง ร้อยละ 42 และมีอัตราเสียชีวิตจากโรคอื่นๆลดลงร้อยละ 14 โดยการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากกว่าปริมาณดังกล่าวจะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพแต่อย่างใด
Perfect place to
ในช่วง 20 ปีของการติดตามเก็บผลสำรวจ มีชายจำนวน 468 คนเสียชีวิต แต่ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วันละ 2 แก้ว จะมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตน้อยกว่าผู้ที่ไม่ดื่ม โดยผู้ป่วยสามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดใดก็ได้ เพราะชนิดของเครื่องดื่มไม่มีผลต่ออัตราเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคหัวใจ ตามทฤษฎีแล้วการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญกลูโคสได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดการอุดตันในเส้นเลือด ขณะที่ไวน์มีสารฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณสูง ดีต่อระบบการไหลเวียนของเลือด ส่วนไวน์แดงก็มีประโยชน์เช่นกัน เพราะช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีให้กับร่างกาย